ชเพนพอนวรจน์ดีมสัพเพ้างกรเหม่ออาะยนี่ตกุลาบนี่มะมีสัพเพ้างกรเหม่อีอาะตัสงใจตอปต่อเพื่อผู้ชอบนชษมีสัพเพ้าน้ามอัตต่จะปกวาจอะระหะจะจำมันบตดะ นะโมตัตตะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัตตะปะกวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภิกขุนังปินสปะฏิมังอิติปะระณะนามะกิมิกะตายิตะมะวะรัง ยันต์ในปันหาปะปักกันธหรมะทนามกีนนะมหาปิมีนะยั่โตสุตทสันปะกาตเดินตโลกนาทออาทิตยี่นันตีตันต์ตปาดิวตีตปะตปะติตาตักันตปะโลกัหิตตายา ธรมะสังกัปนามาหีอววมิตุเตมอิเกนธรมยมปะกว่าปัญญาทียัวิหารตีอิทิประเนมิกตาเยเดชราคอปะกว่ายิสาวกิเยเปคุอามันตีตีดวิมิเป็เว อันตาปปสิตินะนักสวิตปะพะมีตยุกโยายัมตรมมตุกามรทุกขลิกข์นียู่ก็กิโนกัมมมปทุสนิโกอนัตติโยอนัตตเตันิโตยโยสายมอตถกิลามะทันิียโ่ก Joko nadiyah nata dan hitam, itu kau pegawai. Upah antik anak bagama jisima berdiri berdiam. Tidak keti na apa tambah dam. Jago kerani nyana kerani. Upah temanya apa nyanya เนปาณยาตัณวเดีกตมาสตาไปิกเวมิสมาปิปดาตัทกกตินาออไปตัมปุจจามัะคูกรณีญาณะกรณีอุปตะมาญาเอไปญายะตัณปตาญาเนปัณยาตัณวเดชี อาเมวาริโอทิงกิโกเมโกติยติเทมตมาเตทิตมาติงกาโปตมาวาซาตมากันปิตอตมาอาสีวตมาไวยมอตมาติตมาตมาตีอยังขอตาไปคขวี มิสิมาปฏิปตาตัระกตินักเป็ตัมบดามสักคุกรณีญาณกรณีอุปตะหมายเปญญาณตัมบดายะนิปัญญาตาวุตติอีตังขอบปัญเปิกเวีทุขันริยติสัม ซาติปิโตคาสีาปิโตคายาติปิโตคอมรณะปิโตคมอันปิเยหิจะไม่ยโอก็ตกคอปิเยหิวิปโยโก็ตกคอยันปิสันนะตบันตีแต่ปิโตคมแตงคี้ตนะ ปิสุปานานคตาตุคขาอีตังขอปานาเปิกเวดูกันตั้งหมดอย่าวิทย์เดสันยายันตนาปโนปวิกานันติยากาตหักชาตัตราตัตราปินันตินีติยาติตังกามัตนาปวัตนาวิปวัตนา อีแตงขอปัาไปค่เวดูคะนิยดันริยดสัมยอดตาเยวะตทนายะอาทิตวิยากนยอดอจากปฏิเนตดกอมุทินาริยอีแตงขอปัาไปค่เว เราขานิยอดากกามมีปฏิปดาริยดสันยามีวารียอถิงกิโกเมโกเทียติเทมตมาเตดิตมาติงกาปอตมาวาซาตมากันปิโตตมาอาจิวตมาวียมอตมาตรีตมาตมาตี อีเดนทุคขันริยเดสสันติไม่ไปคือปุปผีนักนตุติตุตเมตุเจ้คงอุราปาติญาณ์นังอุราปาติปัญญาอุราปาติเวสซาอุราปาติอารโกอุราปาติแตงคอป็นิธรร โลกันิยตสัมริยยันติในเปคเวเปเปนานทุติตุตเมตุเจ้ขงอุราปาติญาณอุราปาติเจเาอุราปาติเวสสาอุราปาติอรโกอุราปาติแตงขอปนิตม Tau-khan-di-a-tis-san me pe ka we pau pe tu te tu ta me tu sa urapati ura urapati ti nyana ura pa vaisa aroko ura อิตันตท่าข้าที่มูที่แกริยตสันติเมเปกเวปเปนเอนตุดีตุตเมตุสักของอุราปาติญาณาอุราปาติปิญญาอุราปาติเวสซาอุราปาติอะรโกอุราปาติแตงขอปณิธตน Jauhkah temu dia riadah sam, bahadabani me bekalwe, baupe nanu tu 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 teme tu, sekoh urapadi, nyana urapadi, jenya urapadi, weisa urapadi, aroko urapadi, dan koh peni tam. ดาวขัตมุตยอาริยเดสันวันนันติเมพกเวปุพย์นาโนตุติตุตเมตุสักขุราปาติญาณะอุราปาติปัญญาอุราปาติเวสสาอุราปาติอารโขอุราปาติ อิตันตัวเขานิโวแตนริยาด้วยสามดิไมเป็นวีเป่าเปนันตุเตตุตเมตุสักของอุราปาฏิญาณาอุราปาฏิปดญญาอุราปาฏิเวสาอุราปาฏิอารโกอุราปาฏิแดงข้อปัิเตม ดูขานนิยตันเรียดสันดิสิกดับบันนเมเป็กวีป็ปเปนนันตุเตตุตเมตุสทของอุตปาติญาณอุตปาติปัญญาอุตปาติเวสาอุตปาติอารมโกอุตปาติตังขอปนิตัง เดาผนมียอดเรียดเส u นเด็ a ศิษย์กัดตานิเมเปิดเว่ยพเป็นนั a ตุเตตุเเมตุขอ a ุตตปาิญาณอุตตปาฏิเญญาอุตตปาิเวสสตติอโรโตตปาิอตนเดา ภาเมนีปติปตาอริยตัสสันติเมเปคเวปเปนโนตุเตตุตเมตุเซขงอุตตปาฏิญาณณอุตตปาฏิปัญญาอุตตปาฏิเวสาอุตตปาฏิอารโกอุตตปาฏิแดงขงปณิเตม ดูขานียอดกามินีปฏิปดาเรียเดสามปาเวจปันดิเม่ไปเวปุี่ยนน d นโตุเตตุตเมตุสะของอุรปาดีญาณะอุระปาดีปิญญาอุระปาดีเวสสอุระปัดีอารโขอุดะปาดี แตงคอปนี่ัตมเดาคาเหนียวจากกามินีปฏิปตาเรียตสปาวิตันตีเมไปเขเวปาเปอหน้าตุเดตุตเมตุแต่องอุดาปาดีนยาอุดาปาดีปยญญาอุดาปาดีเวสซาอุดาปาดี อารโกอดาปาตียาวกิวิสัมเมไปเขเวอิเมตุสตุตุริยตเสตุเอวันติปติวตุันตัตตากายัมยะทะปุรญญานะตัตานัมนาตุวิตตัดะหติเนวะตวะหัมไปเขเวตั ติวเกก่มยเกี๊ยายมเกี๊ยตัมนาดมนิยาบ้ายะตทตีว่มโนตายาโนตรันตัมันตัมอเตงอเปตัมบดดอตีเป็นญาติเตงยาท้อสะขอเมเปกวอิเมตุสตุริยาเติตุ เอวันติปริวตวนตวาตตาการยัตตาปุระญาณะตัตานันตุวิตาดังหอดีทราหัมเปกเวตัตเทวเกลกเกตัดไม้เกตัยามเกตัดตมนาปิมนิยาปสายยาตัดทีวามนุตตา นอกตรันธรรมธรรมดอเปตดธมต่อติปิสัญญาติญาณิสสะปนามิตาดานาอุดะปาฏิอโกปาเมวิมติอายะมันติมาสาตินาติตานิุณมาปวติอิตามวสสะปะกวา อาตามนาเปินสาวกิยาเปคุปกวาดตอปฏิตตเป็นนันตรงนี้อิมเรงสัปนาเวยยกรณนาตมยปัญญาเาเนอยตตเมย์อนติญัตวิรวิตมรัตมาสะคอุราปาฏียังเกสิตมุิยตมัน ดมันตันนิยตะ้ดมันติปาวริเดสปนาปะกวาตาตมะสกีปอมาติวาตตะมโนตะวิตโตอตัาปะกวาตาปายนณติยัมอิติปะระเนมิคตาเยนอตรันตมะสกัมปาวติธรรมอปะติวติยัม ตามนิ n า w a p ยามนินาวา p ติวีนาวามาเรี n า w a p ยมุนาวากินาสีวาลกกาตะไมตดีปองมานันติวานันตะดันตวเตวะสตุมหายาศิกาติวะตะจัมนาดะเวโตมเอตันปะกวาตาปายนาติยัม อิต si ิปะรณ์เนมิกตาเย์นับถรวนตมาสกกัมพวติวติยัมตามนินาวายมนินาวาเดวินาวามารินาวายมุนาวากินาสีวาลกาตุไมตรีเศรมหายาสิกานันติวานันตตาเตวตวะ ดาวเดินตาติวาตาตามนตษย์ตาหุยตมอิแตปเกวะตาปายนาทิยัมอิติปรณีมิกระตายยนเาตรันตมัสกรรมปวติตาอัปปิวติยัมตามนีนาวายามนีนาวาติวินาวามารินาวายามุนาวา กินาซีวาโลกัตเมตีตาวเดินดานันทิวานันตัดดันโตโตวายามาทิวาตัดมโนจักวิโตเอตันปกกว่าตาปายานติยันอิติปรนนีมิเกตัยอนตรัมตมะสกัม ปวติตาอปติวติยามตามนินาวายามนินาวาติววนาวามารินาวายามุนาวาเกนัสีวาโลกะตเมติยามานันติวานันตัตตันตุตวาจุติตาติวาตัตะมโนตะเวโต เอตัมปากว่าตาปายนาดิยามอิติประเนมิกตาเยนโตดรันดามสะกันพาวติตัอปาติวติยามตามนินาวายามีนาวะทีเวนาวามารินาวายมุดนาวะกีนาซีวาโลกาตเมงตี ตุติตดนันติวานันตัตตาตวตวะในมานารตินันติวตัตตะเมนุดะวิตตงเอตันปะกวาตาปายนติยันอิติปะรนีมิคตาเยนูตรันตมัสกัมปาวติตาอาปาติวติยันตามนินาวา ยัมนิ n า w a ติวินาวามารินาวายามุนาวากินาซีวาโลกะเตมิติในมานารตินันติวานันตันเตตวะพระนิมิตาวจาวัติติวะเตตมะโนดะเวตโงเอตันปะกวาตาปายนาติยัม อิติปรเนมิกตาเยนาตรันตมาสกามปาวติตาอปติวติยามตามนินาวายามนินาวาดิวินาวามารินาวาจามุนาวากินาสีวาโลกาตเมงติพระเนมิตาวจ วันที่นันตีวันนั้นแต่แตนต่าต้วจะมาการิกาตีว่าแต่ตามนุตะเวโตเอตันปกว่าตาปายนาติยามอิติประเนมิกตาเยนัวตรันตมัสกัรปวติตัรอภปวติวติยามตามนินาวายามนินาวาดีเวนาวา มารินาวาเามมนาวาเกนาซีวาลกาตเมนตีอิติหาตีนาคตีนาตีนาลายีนาตีนามูหุตีนายาวายะมาโลกาเตโอโบกินสีเอเยนซา ตัดตาตาหัดล็อกตาตุตังกันปิต่ป้กันปิต่ป้เวทีอะปรมโนสาอุราโยอปาโดลกิปัตุยฮอติอเดกมะเทวานันเทวานุปาวนติอัตราขอพระกวาอิมาอุดานาอุดานีติอิญญาติ wutapo kontinyo. Inya di wutapo di. Iti hitan ayya dhamma do. Kontinyo ta. Inya di. Atra ko ayya dhamma di dhamma pata dhamma. Vidita ดมปริโยคะนละดมในนาวิสิกิซวิกาตักเป็งกะทโตวิตารสิปโตอปรับิสิยตัดตุถานนิเปกว้นตังอิตตะวะสะลัพยานพันต์ปีกวาดโตตันที่เกปบภาษาลัพยอุปตตตมนตี เอหิไปคุติปะกวาอวสสะตระคะตอจมอสระจมะสรียันดมันตุคตะอันตักิริยาญาติตาวัตตะอิยะธรมโตออุปาธรรตาอหอติติตมรมสกะปวตินาเตวดานิทิตัมบะทะยา таду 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 бая